สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับผู้ชายมองทุ่นครับวันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอกำแพงแสนอีกเช่นเคยครับผมอยู่ในเขตตำบลสะสี่มุมครับผมคลองนี้ เพิ่งมาเป็นครั้งแรกครับผมก็ไม่แน่ใจว่าชื่อคลองอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะยังไงนะฮะหมายนี้น้ำค่อนข้างที่จะไหลพอสมควรครับผมก็นี้จะเริ่มตกกันในระยะสามสิบหกครับผมตกเป็นไม้ตายสายเมนสิบปอนด์สายหน้าแปดปอนด์ครับผมวันนี้ใช้ตะขอตูดห่วงเบอร์สี่ครับ มาแล้วครับ เป็นปลาสร้อยนกเขาครับสวยๆเลยหนึ่งตัว ถอนครับ ถอนครับ นี่เป็นปลาตะเพียนหนึ่งตัว ถอนวืดขึ้นมา ถอนครับ อืม หางแดงตัวเล็กๆตะเพียน ใสสวยครับตะเพียนตัวนี้ใสสวยครับ มาแล้วครับใสสวยครับ นี่ครับใสสวยๆเลยปลาตะเพียน <laughs> มาอีกแล้วครับหนึ่งตัว มาอีกแล้วครับ กินสองเจ็ดอีกแล้ว <laughs> นี่ กินสองเจ็ดครับปลากระมัง สามหกไม่กิน ถอนครับ มาแล้วมาสักที <laughs> สามหก นี่มาแล้วครับถอนขึ้นมาเลย สองเจ็ดมาอีกแล้วครับ กำมังสวยๆเลยสองเจ็ด เนี่ย ตัวสวยๆ ปลากระมังปลากระมัง <laughs> กินทีเผลอครับ <laughs> โอ้ กินทีเผลอตลอดเลย <laughs> นี่ครับตะเพียนสวยๆเลย ถอนครับ ขาด ขาดเลย โอ้โห ยักษ์ตัวเนี้ยยักษ์ เฮ้ย กระจอกจริงๆเลย กำลังใหญ่ครับตัวนี้ ไซส์ใหญ่เลยครับกำลังตัวนี้ เลอะเลย ขาดกันมั้งเนี่ย ขาดอีกแล้ว <laughs> สองเจ็ดอีกแล้วครับปลาตะเพียนไซส์โตๆเลยตัวนี้ ไซส์ใหญ่ๆเลย โอ้โหนี่ครับกินสองเจ็ดอีกแล้วครับดู ไซส์ปลาตะเพียน ครับ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงเย็นแล้วครับผมได้เวลาที่จะต้องกลับบ้านครับผมตอนนี้ก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วฮะโดยรวมก็ถือว่าสนุกครับวันนี้กินคันที่ไม่ได้ถ่ายซะมากกว่า <laughs> คันที่ถ่ายไม่ค่อยกินครับผมแต่ก็ยังได้ปลากลับไปกินเยอะพอสมควรครับผมสำหรับทริปนี้ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูปลาที่ได้กันทั้งหมดวันนี้ครับผมว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนครับ นี่ฮะ นี่คือปลาที่ได้ทั้งหมดวันนี้ครับก็ยังถือว่าสนุกครับ เหมือนเดิมครับผมเราก็จะคัดเอาตัวเล็กๆปล่อยกลับไปฮะแล้วก็คัดเอาเฉพาะตัวโตๆกลับไปกินครับผมก็วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรครับผมกับการมาเปิดหมายใหม่หมายนี้ครับผมซึ่งเราก็ไม่ได้มาอ่อยมาอะไรไว้ก็ยังได้ปลาอยู่ก็ยังถือว่าโอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับนะท่านใดที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับทริปหน้าเราจะไปมองทุ่นกันที่ไหนก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนึงครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับผู้ชายมองทุ่นสวัสดีครับ
Can you hear, can you hear, can you hear my voice? Coming through, coming through, coming through the noise.